วัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี และพี่น้องวงการศิลปะนะและวงการมอเตอร์ไซค์ <laughs> หลากหลายนะครับวันนี้ผมมาเชิญชวนให้ท่านมาชมงานของลูกศิษย์ผมหน่อยนะฮะ ผมเป็นผู้ก่อตั้งภาควิชาพุทธศิลปกรรมของมหาลัยแม่ฟ้าหลวงเรียนฟรีนะฮะมีลูกศิษย์มาเป็นรุ่นที่สองแล้วนะปีที่แล้วก็แสดงที่ Iconsiam ชั้นแปดนี่แหละครับก็คนก็ไปดูกันเยอะนะฮะ และไปอุดหนุนกันนะซื้องานศิลปะของเด็กๆลูกศิษย์ผมนะฮะไม่ใช่เด็กนะเป็นศิลปินอาชีพด้วยนะครับแล้วก็ ผลงานเขาดีมากปีนี้เป็นปีที่สองนะฮะจัดเป็นปีที่สองก็อยากเชิญชวนทุกท่านให้ไปชมกันนะครับใครที่มีกำลังซื้อก็ไปอุดหนุนเด็กๆส่งเสริมงานศิลปะนะครับไปดูนะฮะผมนั้นนะฮะเป็นต้นทุนนะฮะมาสองปีแล้วปีละหนึ่งล้านบาทนะฮะปีนี้ก็อีกหนึ่งล้านบาทเป็นปีที่สามนะฮะเพื่อช่วยนะให้เขาได้เรียนฟรีกันทั้งพระทั้งฆราวาสนะครับก็เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะฮะงานเปิดวันที่เก้านี้ฮะมะรืนนี้วันที่เก้า นะครับเวลาห้าโมงเย็นแต่ผมก็ไปถึงตั้งแต่บ่ายโมงแล้วฮะ นะ และจะอยู่พบปะพี่น้องทุกท่านในวันที่สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสองอีกสามวันนะฮะตอนเย็นผมจะไปอยู่ที่นั่นเพื่อรอพบพี่น้องทุกท่านนะครับมิตรรัก แฟนเพลงนี่ นะจะได้พบกันนะครับท่านใดที่อยากจะ ไปพบผมก็เชิญนะฮะแล้วก็ใครที่ไปเที่ยว Iconsiam ก็อย่าลืมแวะขึ้นไปชั้น แปดนะฮะมีงานแสดงของกลุ่มลูกศิษย์ผมจากมหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะพุทธศิลปกรรม นะครับไปดูงานสวยๆนะฮะแปลกๆมันๆนะฮะไปดูกันนะครับเชิญชวนนะครับอย่าลืมนะครับงานแสดงไปจนถึงวันที่สามสิบนะฮะสามสิบสิ้นเดือนนะใครว่างวันไหนก็ขึ้นไปดูนะชั้นแปด Iconsiam นะครับสวัสดีครับ